Hi guys, I've got news for you. วันนี้กีมีข่าวมาบอกนะคะสำหรับนักเรียนใหม่แล้วก็นักเรียนเก่าค่ะสำหรับนักเรียนใหม่นะคะ พิเศษมากเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ครบรอบ 2 ปีช่องของกีเองนะคะ ทั้งเพจแล้วก็ YouTube ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยเป็นของขวัญพิเศษให้กับนักเรียนใหม่ที่สมัครคอร์สนะคะ เดือนนี้จะได้เข้ามินิเวิร์กช็อปฟรีใช่มินิเวิร์กช็อปเหลือรอบสุดท้ายนะคะ คือวันที่ 30 พฤษภานี้แล้วเนาะเป็นตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ ส่วนรายละเอียดคอร์สนะคะ ไม่ว่าคุณจะสมัครคอร์สใดก็สามารถลงจองเข้าร่วมมินิเวิร์กช็อปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดคอร์สว่ามีอะไรกันบ้างค่ะสำหรับใครนะคะที่เล็งๆคอร์สของกีอยู่นี่เลยคอร์สแรกค่ะ English for Beginners นะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือว่าอยากปูพื้นฐานใหม่นะคะ ลงเป็นคอร์สนี้ได้เลย แล้วก็คอร์สที่ 2 คือ Elementary English หรือว่าไขรหัสสมองพูดอิงรัวแบบไม่ต้องคิดอะแปลว่าอะไร คอร์สนี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานแล้วนะคะ แต่ว่าพูดยังไม่ได้ตะกุกตะกักคิดไม่ทัน กีมีเทคนิคต่างๆนะคะ ที่ใส่ไว้ในคอร์สนี้แยกกันกับบทเรียนด้วยนะคะ ต่อไปคอร์สที่ยากขึ้นนิดนึงนะคะ นั่นก็คือคอร์ส Pre-Intermediate หรือ Tune Up Your English ตัวนี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานพอสมควรแล้วนะ เพราะว่ากีเนี่ยพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งคอร์สเลยนะคะคำศัพท์และ grammar ก็จะยากขึ้นด้วยนะคะ ประโยคยาวขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงก็ขอให้มีพื้นฐานพอสมควรนะคะ ก่อนจะลงคอร์สนี้ ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนของกีนะจะลงคอร์สต่อกันค่ะ Beginners Elementary และก็มาที่ Pre-Intermediate คอร์สนี้เลยค่ะ สุดท้ายคอร์สที่ 4 นะคะ คือคอร์ส 11 เคล็ดลับปรับสำเนียง ใช่แล้วค่ะ คอร์สนี้จะเน้นที่ pronunciation แล้วก็ accent นั่นเอง ใครที่ชื่นชอบ accent แบบกีนะคะ เคล็ดลับอยู่ในนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการ stress เสียง การเน้นเสียง การเชื่อมเสียง linking sounds การทำให้เกิดทำนอง ทำไมเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นทำนองแบบฝอสักที คอร์สนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดานะคะ เป็นหนึ่งในนักเรียนในคอร์สเรียนภาษาอังกฤษของครูกีนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจลงเรียนในคอร์สเรียนก็ได้ติดตามดูคลิปวิดีโอใน YouTube ใน Facebook แต่ก็ไม่ได้ดูเฉพาะของครูกีคนเดียวนะคะ ก็ดูหลายๆ คนเปรียบเทียบกัน แต่สะดุดในสำเนียงในการพูดของครูกีค่ะ ชอบเป็นการส่วนตัวก็เลยตัดสินใจลงเรียนค่ะ เพราะว่าดูว่าครูกีสอนยังไงเอามาใช้ได้จริงหรือเปล่า ก็รู้สึกชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ ก็เลยตัดสินใจลงเรียน อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่ช่วยในการตัดสินใจก็คือ มันเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะ การเรียนออนไลน์แล้วก็เรียนกับวิดีโอนะคะ เราไม่เข้าใจตรงไหน เราสามารถกดหยุดได้เลยตอนนั้น หรือว่ากดกลับเข้ามาเรียนซ้ำหรือจะเรียนที่ไหน เรียนเวลาไหนก็เลยเห็นประโยชน์จากตรงนี้ พอมันเป็นเรียนกับคอร์สวิดีโอมันก็ง่ายกับเรามากค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนกับคนอื่นเราเรียนคนเดียว เราสามารถจะหยุดตอนไหนจะกดยังไงจะกลับไปเรียนซ้ำอะไรยังไงตอนไหนก็ได้ไงค่ะ ก็เลยมั่นใจแล้วก็ตัดสินใจลงเรียนในทุกๆคอร์สที่ครูกีมีค่ะ แล้วก็พอลงเรียนไปแล้วดาก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์นะคะ จากการเรียนในทุกๆคอร์สเลยค่ะ มันเห็นผลนะคะ เรียนแล้วก็ไม่เข้าใจก็กลับไปเรียนใหม่ แล้วก็ฝึกซ้อมฝึกพูดเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ทำตามเคล็ดลับอะไรที่ครูบอกอะไรเงี้ย ทีนี้ก็มันก็เห็นผลนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้พูดคุยอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเราจะแบบว่ากลัวกล้าๆคือไม่มั่นใจเพราะว่าเราพูดตะกุกตะกักอะไรเงี้ย พอมาลงเรียนในคอร์สของครูกีแล้วรู้สึกมั่นใจมากขึ้น รู้สึกเรามีความพัฒนาค่ะ เพราะว่าหลังจากลงเรียนในคอร์สแล้วนะคะ คือเราไม่ได้พูดตะกุกตะกักเหมือนแต่ก่อน มีความลื่นมากกว่าเดิม ก็รู้สึกประทับใจในคอร์สของครูกีนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นความชอบส่วนตัวได้ว่า ถ้าเราชอบใครเรียนกับใครที่เราชอบอะไรเงี้ย เราก็จะมีความตั้งใจแล้วก็มีความสนุกกับการเรียน ก็เลยทำให้ดาได้ผลประโยชน์จากตรงนี้มากค่ะ ถ้าใครสนใจลงเรียนในคอร์สของครูกีนะคะ ดามั่นใจว่าถ้าคุณลงในคอร์สเรียนของครูกีแล้วจะได้ประโยชน์ไม่ได้เสียเงินฟรีไม่เปล่าประโยชน์แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นคอร์สตลอดชีวิตเนาะเรียนตอนไหนที่ไหนก็ได้คือแต่สำหรับดาดาคิดว่าไม่เสียใจที่ลงเรียนในทุกๆคอร์สของครูกีค่ะ เพราะว่าดาได้ประโยชน์เต็มๆจากตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ อยากจะลงคอร์สไหนนะคะ ทักมาได้เลย ถ้าดูทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ก็ทักแชทมาได้เลย ถ้าเป็น YouTube ก็คลิกที่ LINE Official นะคะ เป็นลิงก์ที่แปะไว้ให้ด้านล่างเนาะ ทักมาใน LINE ได้เลยนะคะสำหรับนักเรียนเก่านะคะ ข่าวก็คือว่าสามารถยืนยันสิทธิ์นะคะ เข้าได้เลยฟรีจ้า ดังนั้นทักมาที่แอดมินได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE หรือว่าช่องทางแชทของ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ก็บอกกับแอดมินได้ว่าอยากจะเข้าร่วมมินิเวิร์กช็อปเนาะข่าวมีแค่นี้แหละ แต่ว่าหวังว่าจะได้เจอกันนะคะ I'm looking forward to seeing all of you in my mini workshop on the 30th of this month. Alright, bye!